โอ้ต้นนี้เกาะสวยเลยครับ นี่ ก็เยอะอยู่นะ นี่เห็นไหมครับดำๆนี่ครับ สวัสดีครับพบกันที่ช่องพาจอูลาวหล่มอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าป่า ไปดูกล้วยผานะกล้วยผาจุดเดิมนะครับจุดเดิมที่คลิปก่อนๆนะครับที่ผมเคยพาไปดูนะ พอดีมีหลายคนติดต่อเข้ามานะครับมีโทรศัพท์บ้างแล้วก็แอดเฟซมาแล้วก็ทักมาทางไลน์ด้วยนะว่าอยากได้กล้วยผาที่เป็นลูกสุกครับที่มันมีเม็ดนะเพราะว่าเขาจะเอาอยากได้เม็ดไปเพาะ หรือว่าอยากได้ต้นด้วยแต่ผมจะดูต้นเล็กๆให้นะว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่ต้นใหญ่นี้ผมยืนยัน ได้เลยว่าผมเอาไปไม่ได้แน่เพราะมันต้นใหญ่มากเพราะว่ามันอยู่บนหน้าผานะครับค่อนข้างสูงแล้วก็อันตรายด้วย แต่ระหว่างทางนะผมจะพามาดูป่าตรงเนี้ยป่าตรงนี้ผมเคยมาเก็บเห็ดนะมาบ่อยอยู่ แล้วก็เจอต้นกระเช้าสีดานะครับกระเช้าสีดาแล้วก็มีกล้วยไม้ป่านะที่มันเกาะอยู่ตามต้นไม้นะว่า <laughs> มันจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยว หลังจากนี้ก็จะเข้าป่ากล้วยผาครับ โอเคครับไปติดตามกันเลยครับ เนี่ยครับและต้นนี้ก็คือ กระเช้าสีดานะครับ นี่ครับสวยงาม มันก็เกาะตามต้นไม้นี่นะ ทางภาคใต้เขาจะเรียกว่า ชายผ้าสีดาครับ ภาคเหนือนี่เรียก ห่อข้าวสีดานะ ที่ผมศึกษาข้อมูลมา นี่ครับมันจะเกาะบนต้นไม้แหละ แต่มันไม่ใช่กาฝากนะเพราะว่าเขาหาอาหารได้ด้วยตัวเองเพียงแค่อาศัยอยู่เฉย ไม่ได้อาศัยอาหารจากต้นไม้ที่เขาเกาะนะ แค่อาศัยเกาะอยู่เฉยๆจึงไม่ถือว่าเป็นกาฝากนะครับ นี่ ทางภาคอีสานเรียก กระเช้าสีดานะ นี่ครับต้นสวยงาม นี่นะครับอีกต้นหนึ่ง เขาจะขยายพันธุ์โดยการ มีสปอร์นะสปอร์เขาจะปลิวไปกับอากาศอ่ะ แล้วก็จะไปเกาะบน ต้นไม้นะครับเขาก็จะเกิดมาเป็นต้นของเขานี่แหละเป็นใบนะครับ นี่สวยงาม อันนี้มันน่าจะใกล้จะตายแล้วนะ ไอ้ต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยไม่น่าจะเป็น กระเช้าสีดานะครับ โอ้ต้นนี้เกาะสวยเลยครับ นี่ ถ้าเราจะเอาไปปลูกแล้วก็แกะไปได้เลย แล้วก็เอาไปพันไว้ตามต้นไม้แถวใกล้บ้านเรานะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าถ้าพันหลักปูนหลักอะไรเงี้ย มันจะสามารถอยู่ได้หรือเปล่าฮะ นี่ครับสวยงามเลยต้นนี้ อันนี้ดอกขาวนะ ดอกสีขาวครับ น่าจะเป็นกล้วยไม้นี่แหละ แต่ชื่ออะไรนี่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเป็นตระกูลเฟิร์นนะ ใบของเขา หรือว่าไม่งั้นก็อาจจะเป็นกระเช้าสีดาอีกสายพันธุ์หนึ่งหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้นี่ครับ ดูเขาเกาะเขาก็เหมือนกระเช้าสีดาอยู่นะ รูปร่างการเกาะ อันนี้ดอกขาว ชนิดดอกขาวนะ ไม่เห็นหรือเปล่า นี่ ดอกขาว ถ้าดอกเขาออกพร้อมๆกันหมดนี่ก็ดูแล้วน่าจะสวยงามเหมือนกันนะ นี่ครับดอก อาจไม่ชัดนะ ผมยืนข้างบนครับ ไปยืนข้างล่างไม่ได้ มันสูงครับ อันนี้เหมือนต้นไม้มันจะตายละ นี่ผมไต่ขอนนะ ไต่ขอนไม้ล้ม ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะ นี่ครับ พาไปดูดอกมันใกล้ๆ นี่ครับ ดอก น่าจะเป็นกล้วยไม้แหละครับ กล้วยไม้ประเภทหนึ่ง เยอะนะครับ ป่านี้ เกาะตามต้นไม้ ไม่ได้เกาะต้นไม้ได้อย่างเดียวนะ ไอ้พวกตามหินผาเขาก็เกาะได้นะครับ นี่ อันนี้ไม่ใช่ผ้าสักหลาดที่โต๊ะสนุกนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ มันก็เป็นผืนเหมือนกัน นี่ครับ ถ้าเอาไปปูโต๊ะเรียบๆนี่แทงสนุกได้เลยนะ นี่ครับ สวยงามมาก ไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรนะครับ คล้ายๆว่านนกคุ่มนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าใช่ เพราะลายมันไม่ค่อยใช่ครับ อันนี้ไม่มีดอกนะครับ ปีนขึ้นมาสูงเลย ตอนนี้ก็มาถึง ป่ากล้วยผาแล้วนะครับ แต่ต้องข้ามลำน้ำนี้ไปแบบไม่เปียกนะ มาต้นแรกนะ มาตามหากล้วยผาสุก ยังไม่สุกนะครับ นี่ครับลำต้น เหมือนต้นมะพร้าวน้ำหอมเลย ต้นนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ มีใบด่างด้วย ปียังไม่ออกนะต้นนี้นะ มาดูต้นมันใกล้ๆนะ ยังไม่แตกพุ่มเป็น ต้นมะพร้าวน้ำหอม นี่ครับผมมาดูให้แล้วนะแต่ว่ามันยังไม่สุกครับ มันยังเขียวอยู่เลย นี่ครับลำต้นของมัน เม็ดมันไม่น่าจะเพาะยากนะเพราะว่า ตามธรรมชาติของมันแล้วพอมันสุกแล้วมันก็ จะร่วงลงมาเม็ดมันก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ บางทีก็อาจจะมีนกนะครับมีนก มากินแล้วก็ไปถ่ายที่อื่นนะครับก็จะ แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะ มาดูให้แล้วนะครับสำหรับคนที่อยากได้ กล้วยผาสุกนะเม็ดมันนะครับ ก็คือ <laughs> ยังไม่สุกพอดีเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดู ให้อีกครั้งนะ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะผมมีเวลาอยู่ที่อุ้มผางเนี่ยแค่ถึงสิ้นเดือนนี้ละ หลังจากนี้ผมก็ต้อง ย้ายที่อยู่แล้วครับผม กับใบยาวมากเลยนะใบนี้ นี่นะครับ ลูกของกล้วยผานะ เมื่อกี้ <laughs> ไปแอบเด็ดมา หนึ่งลูกนะครับ ที่มันยังไม่สุกนะมันก็เกือบสุกแล้วนะก็ออกเหลืองๆอยู่เหมือนกัน นี่ เดี๋ยวจะปอกให้ดูเลยครับว่ามันมีเม็ดเยอะไหม ก็เยอะอยู่นะ นี่เห็นไหมครับดำๆนี่ครับ ลูกนึงนี่ก็น่าจะมีเป็นร้อยเม็ดเหมือนกัน ไม่รู้ว่าแบบนี้ได้หรือเปล่านะ นี่ครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อผมกลับมาอีกทีนึงนะครับสำหรับคนที่อยากได้เม็ดกล้วยผานะ ผมก็มีเวลาถึงสิ้นเดือนนะครับ ถ้ามันสุกกว่านี้มันก็น่าจะขยายพันธุ์ได้นะครับ ไม่งั้นก็เอาไปแบบนี้ <laughs> ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ นี่ครับ เยอะแยะเลย นี่ครับต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย แต่ปลียังไม่ออก ยังไม่ออกลูก นี่ ขึ้นเต็มหน้าผานี่นะแต่ผมไม่กล้าขึ้นไปอ่ะ มันสูงครับกลัวตก แล้วไม่มีคนเห็น ต้นนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ มันยังไม่มีต้นสุกเลย เนี่ยมันยังเขียวอยู่ พอเป็นไงบ้างครับกับ การเดินป่าวันนี้นะครับ สนุกไหม ก็พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ อยากให้ทุกคนชอบแหละครับ อยากให้ถูกใจทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ต้องลาไปก่อนแล้วสำหรับคนที่อยากได้ กล้วยผาไปขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยว ผมมีเวลาถึงแค่สิ้นเดือนนะ เดี๋ยวผมจะ มาดูให้ใหม่ ถ้าไม่ได้ลูกสุกเดี๋ยวผมก็จะหาต้นเล็กๆส่งไปให้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ